สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเหมียวมีนัดส่งมอบรถหนึ่งคันนะคะ เป็น เอฟ ซี ที่อยู่อำเภอกระสังนะคะ คุณรุ่งระวีการเพียรนะคะ เป็นเกรด M นะคะ กระบะ สี่คูณสอง เกรด M เครื่อง สามพัน นะคะ สีขาวมุก คันนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดหมื่นหนึ่งพัน บาทนะคะ รวมสีขาวมุกเรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อวานก็พาไปชมคร่าวๆแล้ว วันนี้จะพาไปดูขั้นตอนสักเล็กน้อยนะคะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้ถ่ายเยอะเนื่องจากมีขั้นตอนในการส่งมอบก็จะมี ภาพนิ่งแจมๆมาด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ คันนี้เป็นเกรด M นะคะ เครื่อง สามพัน สีขาวมุกนะคะ เครื่อง สามพัน นะคะ สีขาวมุกราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดหมื่นหนึ่งพัน บาทนะคะ หนึ่งล้านเจ็ดหมื่นหนึ่งพัน บาทนะคะ ต้องบอกว่าคันนี้สวยหรูสมราคากันเลยนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่อยากชมนะคะ ตอนนี้ก็มีรถจอดที่ศูนย์ให้ชมอยู่นะคะ รุ่นนี้เขาจะมาพร้อมกับล้อแม็กขอบ สิบแปด นะคะ นะคะ ล้อแม็กขอบ สิบแปด ลายนี้ค่ะ ปัดเงาแบบสวยงามมากนะคะ คุณรุ่งระวีนะคะ เป็น เอฟ ซี จากอำเภอกระสังของเรานะคะ ค่ะ สำหรับเกรด M นะคะ เป็นตัวท็อปสุดของกระบะเลยนะคะ จะมีทั้ง สี่คูณสอง แล้วก็ สี่คูณสี่ ระบบขับเคลื่อนสองล้อก็มีนะคะ จะมี เอ่อ ให้ลูกค้าเลือกตามความ เอ่อ ก็เดี๋ยวตอนนี้กำลังพาลูกค้าไปไหว้ศาลพระภูมินะคะ นี่ ก็ ก็ ไหว้ศาลพระภูมิและศาลตายายนะคะ เพื่อความเป็นสิริมงคลจ้า โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวพาไปแนะนำวิธีการใช้งานรถนะคะ นี่ มีสี่คันนะ มีลูกค้าพิชิตที่ ส่งมอบเรียบร้อยลูกค้ากลับไปแล้วนะคะ ของพี่ต่ายสองคัน แต่ว่ารอส่งที่บ้านนะคะ โอเค ก็เดี๋ยวเราจะขออนุญาตสอบถามลูกค้านะคะ คุณรุ่งระวีการเพียรค่ะ ว่าทำไมคุณรุ่งระวีถึงตัดสินใจซื้อรถอีซูซุแล้วทำไมถึงได้มาใช้บริการที่อีซูซุคิงยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมืองนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะเอ่อรุ่งระวีนะคะ สาเหตุที่ตัดสินใจซื้อ Isuzu นะคะ ก็คือเอ่อ ด้วยด้วยเอ่อระบบ ที่โอเคนะคะ แล้วก็ เอ่อส่วนมากเพื่อนก็แนะนำมาที่นี่อะค่ะ แล้วก็ body ที่สวยนะคะ อยาก อยากเชิญชวนหรือว่าใครที่ยังตัดสินใจอยู่ที่คิดลังเลนะคะ มาที่นี่ได้เลยค่ะเอ่อคุณเหมียวแนะนำดีมากเลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ก็ขอบพระคุณน้องรุ่งนะคะ คุณรุ่งระวีการเพียงมากๆเลยนะคะ ที่มาใช้บริการที่ Isuzu คิงยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมือง วันนี้ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับรถคันใหม่ด้วย ขอให้รวยๆเฮงๆนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ